ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA Story เมื่อนี้ยังคงนำภาพพี่น้องขึ้นลอโคลอผู้หาอยู่หากินคือเก่าครับ ลอโคกหาเก็บเห็ด มาลุ้นมาชมมาเบิ่งน้ำกันครับว่าเมื่อนี้การหาอยู่หากิน จะได้เห็ดไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ จะหมานหรือบ่หมาน ลุ้นชมน้ำกันในช่วงต่อไปครับ เอาครับตอนนี้นะครับพ่อ เป้าหมายแล้วนะครับเห็ด เห็ดกอนะครับผม นี่ จุดแรกแหกมาของรายการนะครับเห็ดกอ นี่ครับ แล้วก็ทางด้านโน้นนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องเก็บครับ ถือว่าพอมีดอกอยู่นะครับเนี่ย ดอกบาน ดอกบานนะครับ แต่ว่ายังดอกแข็งอยู่เพราะว่า บ่มีฝนตกใส่นะครับ สามดอกแรกแหกมาของรายการนะครับ ลุ้นชมน้องกันไปเลยครับผม อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับ อืมพอมีดอกอยู่นะครับผม เราอาจจะไม่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ก็ถือว่างามอยู่นะครับเนี่ย พอจะตึงกันไปเลยครับ อีกจุดหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง จุดละดอกสองดอกนะครับ เติมกันไปเลยนะครับเก็บไปเก็บมาเมื่อนี้บ่แน่ อาจจะได้เครื่องตาเต็มตา หรือจังใดก็ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกก็น้อยก็เอานะครับ ไม่ได้เติมกัน นี่พี่น้องครับ เจออีกแล้วครับผม เห็ดกอนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกัน ดอกงามอยู่นะครับ ดอกงามเลยนะครับ เกิดห่างๆนะครับแต่ว่าก็ มีพลอยรุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับ เห็นดอกเหลืองนะเลย นี่งามอยู่นะครับเลย แต่ว่าที่ผมเก็บให้เบิ้งนี่ผมเบานะครับ เพราะว่าเบิ้งแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นเห็ดแกลบนะครับ บ่ไม่เห็ดแกลบนะบอกผิดนะครับ คือถ้าเป็นเห็ดแกลบนี่ผมจะเอาเพราะว่ามันบ่หืน นะครับแต่ว่านี่เป็นเห็ดคานะครับ นี่เบิ้งลักษณะ อันนี้คือลักษณะของเห็ดคานะครับดอกเหลือง คล้ายกันกับเห็ดแกลบนะครับแต่ว่ามันต่างกันอยู่นี่ อันนี้คือเห็ดคานะครับบ่เอามันเผ็ดมันหืนนะครับถามว่ากินได้บ่ กินได้อยู่นะครับแต่ว่าผมก็บ่นิยมกินนะครับ นี่เห็ดกวนโคกนะครับ ดอกงามอยู่นะครับ เห็ดกวนโคกนะครับแกงกับแซวไว้กันครับ อ่าในหนึ่งดอกนะเติมกันไปเลยครับ อีกดอกเนื้องามครับเห็ดกอ ไปเติมกันไปเรื่อยครับ อีกดอกครับ นี่ดอกตูมนะครับ ดอกตูมๆเลย งามๆครับ พี่น้องครับเกิดในกอเพก บ่สังเกตดีก็บ่เห็นนะครับ ถือว่าดอกงามอยู่ สองดอกนะครับ แต่ว่าต้องอาศัย การสังเกตดีๆนะเพราะว่า เกิดลี่เกิดซ่อนในกอเพกนะครับเราก็ต้องเบิ่งให้ดีครับ พอได้เติมกันครับ ดอกนึงนะครับตุ่มๆ ไม่เคลียร์นะครับ ดอกขึ้นมาเลย ถือว่า มีพอได้รุ่นไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ถึงจะบ่หลาย เก็บไปเก็บมาบ่แน่ครับเมื่อนี้อาจจะเต็มตาก็ได้ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ จุดนี้ก็สองดอกครับ งาม เกิดในขอเพกนะทำบ่สังเกต อาจจะบ่เห็นนะ ถือว่าดอกงามอยู่นะครับ ดอกตูมนะครับ เป็นจี อ่ะเจออีกแล้วครับ นี่ ดอกงามเลยนะครับเห็ดกอครับ ที่มาพี่น้องเบิ่ง นี่ครับดอกงามครับ ดอกตูมแล้วครับงามๆเลย เจออีกจุดหนึ่งครับ เมื่อสภาพเห็ดนะครับ เห็ดที่บ่มีฝนนะครับเห็ดแรง พอฝนบ่ตกใส่นะครับ ดอกก็จะแตก นี่ มันส่งเสียเอาบ่ได้นะครับ ดอกแตกดอกนั่นแล้วนะครับ เอาไว้เป็นเสื้อเห็ดครับ จุดหนึ่งครับ ดอกเท่านะครับ แต่ว่ายังพุ่งล่างได้อยู่นี่ พอล่างได้อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็น เห็ดที่ ฝนบ่ตกใส่นะครับถึงแม้ว่าจะเท่า แต่ว่ากระดอกยังแข็งนะนี่ พอได้อยู่นะครับ ด้านนี้ พอได้อยู่นะครับ เติมกันนะครับ จุดนี้ก็อีกสองดอกครับ ดอกบาน งามอยู่ครับ อีกดอกนึงนะครับนี่ งามครับ งามเลยนะครับผม อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดช่วงนี้หายากนะเพราะว่าฝนตก อันนี้เป็นเห็ดกวนคกนะครับ เลยเติมกันนะครับ นี่ก็มีดอกอยู่นะ อันนี้ดอกบาน ดอกเถาแต่ว่าใช้ได้อยู่ครับ สองดอก งามอยู่ครับ อันนี้เรา เถาเรานะแต่ดอกนี้ยังได้อยู่ นี่ก็มีนะครับ โอ้เถาครับ นี่บ่ได้นะเอาไว้เป็นเสื้อเห็ดครับ นี่ได้อยู่ หนึ่งดอกครับ แล้วก็โอ้อันนี้ก็เถานะครับโอ้ เป็นเสื้อเห็ดด้วยกันครับ จุดนี้ครับ เห็ดว่ามีฝนตกใส่มันเป็นจังซี่นะแตกๆเรายังใส่ได้อยู่เนาะ อันนี้บ่ได้ นี่ดอกหนึ่งครับ ใส่ ก้อนหินนะครับ ดอกบาน สิได้ว่าได้ดอก โอ้เท่าครับ เสื้อเห็ดครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้น่าจะได้แล้ว เท่าพวกกันแต่ว่าก็พอได้แล้วเอา ได้ดอกหนึ่งครับ เติมกัน จุดหนึ่งครับ มีหลายดอกอยู่ แต่ว่าจากสิได้จักดอกแล้วเพราะว่ามีกระดอกบานๆเถานะครับ คนมามาเก็บบ่ได้มาทางนี้ เถาส่วนไม่ยังจะเถานะครับ ได้จักสองดอกอยู่นะ ที่เหลือก็ไว้เป็นเสื้อเห็ดครับ งามอยู่ครับ ดอกบานนะครับแต่ว่าก็ ยังใส่ได้อยู่นะครับ ก็ได้เติมกันไปเรื่อยๆอีกดอกนึงครับ บานๆถือว่ายังงามอยู่นะครับ ดอกตูมนะครับ ดอกก็เท่านะครับก็พอได้อยู่ สองดอก พอล้างได้อยู่นะครับ อันนี้เห็ดนาแลนาอ่อนนะครับ สองดอก งามๆครับ ดอกเป็นจีอยู่นะครับ เห็ดนาแลนะครับ ดอกบานนะครับ ยังงามอยู่นะ อีกดอกนึงครับ งามๆเลยครับ อีกสองดอกงามๆครับ อีกดอกนึงครับ ลีอยู่ข้างใต้ขอนไม้ ใส่มีดจิ้มนะครับ ถือว่าดอกงามอยู่นะครับ อีกดอกนึงแล้วครับผม ใส่ใบไม้ นี่ งามอยู่นะครับ ดอกบานนะครับนี่ ถือว่ายังงามอยู่ โอเคครับใส่ได้อยู่ครับผม ดอกน้อยๆครับ หนึ่งดอกครับ อีกสักดอกหนึงครับก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ ถือว่าเป็นดอกส่งท้ายรายการกันแล้วกัน หลังจากนี้ก็จะเดินทางลงภูนะครับเพื่อที่จะกลับบ้านครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลา ที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุป ทางกลับบ้านนะครับหรือว่าทางตีนภูพุ่นนะครับลงไปฮอดพุ่นแล้ว ผมจะสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าการหาอยู่หากินมื้อนี้ ได้หน่อยหลายปานใด เดี๋ยวมาชมมากันในช่วงสรุปครับ ครับผมตอนนี้ก็เดินทางลงมาถึงตีนภูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับจะสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าการหาอยู่หากินมื้อนี้ ได้หน่อยหลายปานใดได้เฮ็ดหยังซะแน่ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมมาเบิ่งนำกันครับ เห็ดที่หาได้มื้อนี้นะครับ หลักๆก็จะเป็นเห็ดกอนะครับแล้วก็เป็นเห็ด แนวอื่นเนี่ยนะครับเห็ดดินเห็ดแป้งเนี่ยนะครับ หลากหลายเห็ดอยู่นะครับผมแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นเห็ดกอ มื้อนี้ได้บ่หลายครับแต่ว่าถ้าแกงออกมาแล้วก็จะได้ประมาณจัก สองถ้วยใหญ่ๆอยู่นะครับ เห็ดบ่ค่อยหลาย เห็ดบ่ค่อยมีนะครับมื้อนี้ก็พอควรอยู่ จะบ่เห็นหน้าเพิ่นจักไผมานะครับ เสียงคุยกันนะครับอยู่ราวจัก สองสามคน แต่ว่ามาหมู่บ้านนี่โอ้คนหลายคักนะครับ หลายก็เห็ดนะครับมื้อนี้ก็ได้ยินเสียงคนซื่อๆนะครับแต่ว่าบ่เห็นหน้าเพิ่น บ่รู้ว่าเป็นไทบ้านเดียวกันบ่นะครับแต่ว่าที่แน่มื้อนี้ผมได้ซ้ำนี้ครับบ่หลาย เห็ดก็ดอกเถาดอกบานดอกตูมแน่นะครับผสมปนเปกันไป แต่ว่าที่แน่คือได้พออยู่พอกินอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะบ่หลายแต่ว่าก็ได้ไปแกงอยู่นะครับได้แกงใหญ่ๆ แกงออกมาแล้วตักใส่ถ้วยก็คงจะได้ประมาณจักสองถ้วยใหญ่ๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องปองฝ่ายสุภูสุคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA STORY ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้กับ ESAN BANPA STORY แล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับช่วงนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกการรับชมรายการ ขอให้พี่น้องสุขผู้สุขคนมีสุขภาพร่างกาย มีสุขภาพใจที่แข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปแล้วสวัสดีครับ